โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai นะคะวันนี้เรามาดูหลุมเพชร freefire อีกแล้วอ่ะ พอดีว่าช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยมีเงินก็ เลยเติมเพชรไม่ถึง1,000นะ ไม่ถึงเหมือนพันไม่ถึง1,000เหมือนเมื่อก่อนก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะมาซื้ออันนี้กันสิทธิพิเศษของเรานะคะ เราอันนี้ไปแล้วคืออันเนี้ยเราอะซื้อไปแล้วนะคะทุกคนไอรถมอเตอร์ไซค์อะนะก็ ไม่ได้ถ่าย เอ้ยถ่ายไว้ เราถ่ายไว้ก่อนเพราะว่าเรารู้ว่าเราจะมาซื้อเหมานั่นเองนะคะ มันเป็นร้านที่แบบว่า ร้านค้าแห่งความมืดที่จะต้องสุ่มเปอร์เซ็นต์ก่อนหุย เท่อะฉันซื้อเลย อันไหนเท่บอกเลยว่าฉันซื้อ อันนี้เท่จริงไม่หลอกอุ้ย เท่เด้อบ้าไปแสดงว่าตอนนี้เราซื้อชุดผู้หญิงได้ละ แต่ เราดูก่อนว่าจะ อุ้ย อันนี้เท่ แกฉันอยากได้อะแต่กลัวเพชรไม่พอ เฮ้ยผมมันเท่อะเนาะ อยากซื้อนะ แต่ว่า เดี๋ยวเพชรหมดอะดิ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นของผู้ชายนั่นเอง แพ็กเกจคือเยอะมาก แพ็คสวยๆก็มี อุ๊ย ไอวอซื้อไอวอเลย ไอวอมันเท่ดิ ป้าบค่ะให้ โอ้โห เท่เกินนี่ นี่มันเหมือนเป็นรูปรถถังนะฮะ มีอะไรอีก มีอะไรให้เราโห ซื้อแค่สองอย่าง ขอเงินเหลือ 491มาซื้อชุดวินเลยละกัน เรียบร้อย แล้วก็ชุดผู้หญิงก็ซื้อเลยละกัน อะ เพชรผมเหลือ 93อ้าวเพชรผมมาก โอ้ยเพชรคือเสียเพชรไปเยอะเลย ไม่เนาะแต่ชุดผู้หญิงมันดูไม่น่าซื้ออะแต่เราซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นไรถือว่าเหมา GM แล้วกัน ซื้ออันนี้ไป เหมา GM หน่อย เหลือ 14 เพชร <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ได้ตัดภาพมาตอนที่เราจะซื้อภาพวินมอไซค์นั่นเองนะคะ ที่นั้นเราซื้อเลยนะทุกคน นี่ หูอย่างเท่อะทุกคน แว่นคัดเทปปูตูตู แวนแวนแวน สวมใส่ในท่าละละกัน เอาท่าเพนกวินไว้ก่อนนะฮะ อันนี้มันไม่เท่ มันต้องแวนแล้วเปล่า เอ้ย ต้องแวนหน่อยเนาะ โอเค แอคหน่อยละกัน
Finish those deep fried chicken wings from last
อยากจับโห อย่างเท่อะทุกคน จับเกินฮู้ฮู้ จับของเท่ ก็เราเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน เพราะว่ามันเท่ดีนะ เราชอบมาก มันน่ารักอะ มันดูน่ารักมากนะครับ นี่เสื้อวิน อุ้ยเสื้อวินก็เท่แก เสื้อวินนี่เท่นะ เท่มากกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย แต่ว่าฉันไม่ใส่ ฉันจะใส่ชุดที่ฉันซื้อมา109 191 191เพชรนะฮะ มันแพงมากนะ อันนี้จริงอะ ถือว่าคุ้ม แต่เพชรเหลือน้อยมาก <laughs> ก็ทุกคนถ้าใครมาดูคลิป ถ้าเอาอย่างนี้เลย ถ้าทุกคนอะมาดูคลิปนี้กันเยอะ เราอะจะเติมเพชรให้ได้ 1,000 เพชรแล้วเราจะมาถลุงเพชรอีก เอาไหม ถ้าคนดูคลิปนี้เยอะเราจะไอ้นี่เลย เราจะ ถลุงเพชรอีกเยอะๆเลย เราอะจะทำให้งบมันเยอะกว่า 1,000สักประมาณ 2,000 เพชรอะถ้าคนดูคลิปนี้เยอะนะ ถ้าดูคลิปนี้กันเยอะ อ่ะ เอางี้ ถ้าคนดูคลิปนี้กันเยอะ หรือใครที่ไปดูคลิปอื่นอะ แล้วคนดูเยอะ เราจะถลุงเพชรให้เยอะๆเลย แล้วเราก็จะซื้อเพชรมาเราไม่ใช่เราจะซื้อเพชร เราจะเติมเพชรมาแล้วเราก็จะสุ่มแจกคนดูนั่นเอง ก็คือเราจะเติมเพชร แล้วถ้ามันมีของอะไรน่าที่บอกว่าน่าสนใจ แล้วถ้าเราสุ่มได้ใคร เราจะส่งของไปให้คนนั้นนั่นเอง ก็ถ้าใครอยากได้ของนะ ก็ มาคอมเมนต์คลิปนี้ หรือถ้าคนดูเยอะเราก็จะทำนะครับผม ใครที่อยากบอกว่าอยากได้ของก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นดูกันด้วยนะคะ แล้วก็มาดูคลิปนี้บ่อยๆให้เยอะๆนะ คนดูก็จะได้เยอะนะคะ เพราะว่า ถ้าคนดูเยอะเมื่อไหร่อ่ะ มันก็จะขึ้นฟีดเมื่อนั้น แล้วช่วงเนี้ยทุกคนเราจะบอกทุกคนก่อนว่าเราเปลี่ยนแล้วนะ เราเปลี่ยนวันลงแล้วครับทุกคน คือเราอะลงทุกปกติเราลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม แต่ตอนนี้เราลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ ไม่ลงวันอาทิตย์นะคะ ก็คือ เราจะลง4วันก็คืออังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ประมาณนี้นะ ก็อย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยเวลา 17.00 น. จุดหรือว่าเวลา5โมงนั่นเองนะคะ แต่ว่าบางวันเราอาจจะเลทสักประมาณแบบว่าทุ่ม2ทุ่มนะคะ ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะ หรือว่าดูอีกวันหนึ่งที่จะดูก็ได้นะ แล้วก็ถ้าทุกคนอยากให้เราทำคลิปหรือ challenge อะไร ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะผมหรืออยากให้เราเล่นเกมอะไร หรืออยากให้เราเล่น Roblox บ้างเพราะช่วงนี้เราลงแต่ Free Fire อย่างเดียวหรืออยากให้เราเล่นไมคงไมครับโรบง Roblox เล่น Roblox map อะไร หรืออยากให้เราทำ challenge ทำภารกิจอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือถ้าเราแบบว่าทำอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเราทำ challenge ไม่เสร็จหรือเราทำ challenge ไม่สำเร็จก็ มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าเราทำภารกิจไม่สำเร็จตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ด้วยนะคะผม แล้วก็ ทุกคนอยากให้เราทำ challenge อะไรใน Free Fire หรืออยากให้เรายิงหงยิงหัวอย่างเดียว หรือว่าอยากให้เราเล่นปืนอะไรก็ได้ อย่างเดียวนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอก ก็มาบอกกันเลยก็ได้นะ เพราะว่า เราพร้อมที่จะทำ challenge ที่ทุกคนบอกมาเสมอนะครับผม แต่อย่าแบบว่า เล่นเล่น Blox Fruits นะ เล่น Blox Fruits ว่าเล่นตั้งแต่เลเวล1จนถึง2,000อ่ะ เพราะว่า มันยากอะ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นแล้วช่วงนี้Blox Fruits อะเล่นแต่ Free Fire พอดีว่าแบบว่าต้องทำคลิปไงก็เลยติดไง <laughs> ก็ตามที่เราบอกนะคะ ถ้าคนดูคลิปนี้เยอะเราจะเติมเพชรมาแล้วเราก็จะแจกของคนดูนั่นเองนะ ก็ ถ้าทุกคนอยากให้เราแจกก็ คอมเมนต์มาละกัน นะ แต่บอกเลยว่า จุๆไว้ก่อนค่ะอ้อทุกคนเราจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งคือ ช่วงเนี้ยเราอะไม่ได้ไลฟ์นะ เพราะว่าคือเราจะบอกทุกคนอย่างนี้เลยคือ ตอนเนี้ยเราอะไลฟ์ไปสองรอบใช่ไหมแล้วเราโดนแบนไปสองรอบแล้วคือ YouTube มันบอกว่าถ้าเราอะไลฟ์ถึงสามรอบ แล้วโดนแบนสามรอบ ช่องเราอะจะถูกปิดปิดถาวร เอากลับคืนมาไม่ได้ เราก็เลยคิดว่าเราอาจจะไม่ไลฟ์แล้ว เพราะว่าครั้งนี้เราโดนที่สองแล้ว ไม่รู้ว่ามันโดนเพราะอะไรนะคะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยจริง ๆ นะ ใครที่อยากเข้ามาคุยกับเรานะคะ ก็สามารถเข้ามาใน Open Chat ขวัญใจ Roblox ได้เลยนะ search มาที่ขวัญใจ Roblox ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือเราจะไลฟ์สดใน Facebook นั่นเอง แต่ว่าเรายังไม่บอกว่าเราจะไลฟ์ Facebook อันไหน หรือชื่อช่องอะไร เราจะไม่บอกนะ เดี๋ยวเราให้คลิปนี้คนดูถึง 1,000 ก่อนนะ ถ้าคลิปนี้คนดูถึง 1,000 นะ เราอะจะไลฟ์สดใน Facebook แล้วเราจะบอกชื่อช่อง เราจะบอกชื่อช่องไปในโพสต์ YouTube นะ ใครที่อยากเห็นเราไลฟ์สดคุยเล่นกับพงกับพ่อนะคะ คุยเล่นกับพ่อหรือป้าคิวหรือเรานั่นเองใครที่อยากเข้ามาคุยก็มาเข้าในคุยใน Facebook ได้เลยแต่ พูดไม่ใช่สิ ตอนเนี้ย คือเราอะต้องการแค่ 1,000 คนดู คือถ้า 1,000 คนดูเมื่อไหร่เราจะไลฟ์สดเล่นเกม แล้วเราก็จะแจกแล้วเราก็จะเติมเพชรแจกด้วย แล้วก็ ตอนนี้เราขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามเรา เพราะว่าตอนนี้ฉลองผู้ติดตามถึง 1,235 คน ผู้ติดตามถึง 1,235 เลยทุกคน เป้าหมายของเราต่อไปคือ 1,300 ก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะเพราะถ้าผู้ติดตามถึง 1,300 เราจะไลฟ์ครับ แต่ ถ้าคนดูคลิปนี้เยอะแล้วก็ไลฟ์ด้วย เอาไง แต่ถ้าผู้ติดตาม ไม่ถึง 2,000 ไม่ใช่สิ ถ้าผู้ติดตามไม่ถึง 1,300 เราก็จะ ไม่แจก รางวัลนะ ถ้าทุกคนอยากให้เราแจกรางวัลหรือใครที่แบบว่า อยากแบบว่าอยากโดนสุ่มแจกรางวัลก็อย่าลืมมาติดตามด้วยนะแจกแต่แค่คนติดตามมาเท่านั้นนะครับผมแล้วก็อย่าลืม Open Chat เราด้วยนะ ถ้าใครที่อยากเข้ามาคุยกับเรานะ เราบอกเลยว่าเราบอกว่าคุยกันทุกวันนะก็ ใครที่อยากคุยกับเราก็สามารถมาเข้า Open Chat เรากันได้เลย ส่วนการไลฟ์ก็ประมาณนั้นนะคะก็ ถ้าผู้ติดตามเราเยอะหรือว่าถ้า คนดูคลิปนี้เยอะแล้วก็จะไลฟ์ Facebook นั่นเองนะแต่ยังไม่บอกว่าชื่อช่องอะไร แล้วก็เราขอโทษในการไลฟ์ YouTube ด้วยนะ เพราะว่ามันไม่สะดวกจริงๆอะทุกคนกลัวช่องถูกปิดนะคะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้เราได้ลงตารางไว้ใหม่แล้วนะคะ ว่าเราลงวันไหนบ้างนะ ก็ตามที่เราลงไปในโพสต์เลย ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะ บางวันก็อาจจะ late นิดนึง อย่างวันเนี้ย late แล้ว <laughs> วันนี้ลง late ไปหน่อยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ <laughs> ก็ภารกิจของเราคือฆ่าให้ถึง 40 ตัวฆ่าให้ถึง 40 ตัวนะคะผม ถ้าฆ่าถึง 40 ตัว คลิปนี้จะจบนั่นเอง แล้วตอนนี้เราก็ได้ 33 ตัว เยอะมาก โอเค ตอนนี้ขาดอีกแค่ 7 ตัวนะฮะ เอ้ยเจอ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  ตัวเอื้อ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  เอ้ย เกิดมาก็เจอคนเลยเหรอ มาซีมาซีผมไม่กลัวพี่หรอก เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเหลืออีก4ตัวมาสิครับผม ผมไม่กลัวใครหรอก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาตรงนี้เลยเหรอเพ่อื้อเรียบร้อย ใครที่อยากเล่นกับเราก็สามารถ add UID เรามาได้เลยนะ อยู่ตรงหน้าโปรไฟล์เลยครับผม ก็ใครที่งงนะว่าหน้าโปรไฟล์คือตรงไหนก็คือให้ทุกคนกดไปที่ช่องเรานะคะ แล้วก็มันจะมีอยู่ตรงข้างล่างอะว่า ชื่อในเกมทั้งหมด แล้วก็กดอ่านเพิ่มเติมนะคะผมมันก็จะมีอยู่ด้านล่างสุดนะคะ ด้านล่างสุดก็คือ UID Free Fire นั่นเองนะ แล้วก็จะมีแบบว่าชื่อ Roblox นั่นเองนะคะ ก็ชื่อ Free Fire ชื่อ Free Fire ชื่อ Free Fire ชื่อ จะเป็นดอกไม้ก่อนหนึ่งอัน แล้วก็ชื่อว่าขวัญใจ RB แล้วก็ดอกไม้นะคะ UID ตามหน้าโปรไฟล์ ส่วนชื่อใน Roblox ก็คือ KWANJAIROBLOX หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ZHAEWUVO แล้วก็ 13790 นั่นเองนะคะ ส่วนชื่อใน ROV ก็คือขวัญใจสายตึง งองูสองตัวก็คือขวัญใจสายตึงต่อเต่าซาอึงองูงองูประมาณนี้นะคะ ชื่อใน ROV นะ อุ๊ย ครบละ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าเราทำภารกิจเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราลงคลิปต่อๆไปด้วยนะ ก็อย่าลืมดูคลิปหน้ากันด้วยนะครับผม เออ เฮ้ยเดี๋ยว ขอปิดคลิปก่อน ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็อย่าลืมดูให้ครบถึง 3,000 ชั่วโมงด้วยนะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บมั่ว